วันนี้มาดู อาการเสียยอดฮิต ของอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ ไฟกระพริบ มาลองแกะดูกันครับ ก่อนอื่นสังเกตด้วยสายตา พบว่า มี capacitor บวมอยู่2ตัวนะครับ หลังจากถอดออกมา สภาพ ก็ จะ ประมาณนี้ คาปา บวมเกือบระเบิดนะ ค่า 16 โวลต์ 1,000 ไมโครฟาราด ต่อไปก็จะ หา คาปาเก่าๆค่าใกล้เคียง เปลี่ยน จากบอร์ดเก่า นะครับ ตัวนี้ค่า 16 โวลต์ 680 ไมโครฟาราด ถือว่าค่าใกล้เคียง เปลี่ยนคาปาเข้าไป ระวังเรื่องขั้วนะครับลบบวก สังเกตง่ายๆลบจะมีมาร์กมีขีด เน้นๆนะ ส่วน ที่ตัวคาปา จะเขียนชัดเจนเป็นเครื่องหมายลบนะครับเป็นแถบสี ใส่เข้าไป ทำการทดสอบ หลอด LED ติดค้าง ปกติ วัดแรงดัน ได้ 12.2 โวลต์ ทดสอบด้วยโหลด สามารถจ่ายไฟได้ปกติ